รายได้เลย เว้นเสียว่าตอนที่เขานั้นขับถ่าย รูทวารนั้นจะต้องเปิดออก เพื่อขับเอาของเสียออกจากร่างกายเท่านั้น เมื่อนางเขียวคอมนั้นรู้ความลับนี้แล้ว ก็นำเรื่องไปบอกผู้เป็นบิดา เมื่อพระเจ้าแผ่นดินทราบเรื่อง จึงได้ออกอุบายสังหารท้าวสีโคตตะบอง
โดยการให้เสนาอามาตย์นำหอกแหลมไปซ่อนไว้ในห้องน้ำ เมื่อท้าวสีโคตรเข้าห้องน้ำ หอกจะทำงานทันที เมื่อทุกอย่างจัดเตรียมไว้อย่างดีแล้ว พระเจ้าแผ่นดินล้านช้างเวียงจันทน์ ก็ได้เชิญพญาศรีโคตตะบอง ผู้เป็นลูกเขยมาเยี่ยมเยือนที่นครเวียงจันทน์ จัดห้องนอนห้องน้ำให้เป็นพิเศษ
พญาศรีโคตตะบองก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับ จึงได้เดินทางมาเยี่ยมยามพ่อตาตามคำเชิญ แล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี จนถึงคราวที่ท้าวสีโคตรจะต้องไปถ่ายหนักในห้องน้ำ กับดักที่ทำเอาไว้ก็ทำงาน พระยาศรีโคตตะบองถูกหอกแหลมแทงจากทวารจนทะลุถึงคอหอยจนตายครับทุกคน แต่ก่อนที่พญาศรีโคตตะบองนั้นจะขาดใจตาย เขาได้กล่าวคำสาปแช่งเอาไว้ว่า เมื่อใดก็ตาม ที่แผ่นดินลาวไม่สร้างเมืองศรีโคตตะบองให้เจริญรุ่งเรืองเสียก่อน นครเวียงจันทน์ก็จะเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ และถึงแม้จะเจริญขึ้นมาได้ ก็ให้เท่าเวลาช้างพับหู งูแลบลิ้นเท่านั้น และจะไม่นานไปกว่านี้
และจะพ้นคำสาปก่อน ต่อเมื่อมีหินฟูลอยเหนือแม่น้ำโขง มีพญางูใหญ่